สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งน่าสนใจนะครับ Manager ออนไลน์พาดหัวเอาไว้บอกว่าเปิดแชทหื่นสสก้าวไกลแถมข่มขู่เหยื่อ ก่อนอื่นต้องเรียนก่อนนะครับว่าคำว่าสสก้าวไกลเนี่ยอาจจะเป็นการแอบอ้างขึ้นมาก็ได้ เนื้อหาใจความนะครับจากกรณีที่นายวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรีจากพรรคก้าวไกลเนี่ยถูกกล่าวหานะครับ ถูกกล่าวหาผ่านทางโซเชียลมีเดียว่าไปแชทคุกคามทางเพศกับสาวที่ร่วมงานด้วยกัน ซึ่งนายวุฒิพงศ์ก็ได้ชี้แจงแล้วนะครับว่าเป็นเหตุการณ์เก่าเกิดขึ้นปีกว่าแล้วนะครับแต่เพิ่งจะขุดขึ้นมาเพื่อต้องการดิสเครดิตของตัวคุณวุฒิพงษ์เอง ปรากฏว่าทางเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเนี่ย ก็ได้ออกมาแฉเรื่องราวดังกล่าวตลอดทั้งวัน ทั้งภาพการแชทที่มีเนื้อหาในเชิงลามกอนาจาร โดย มีการนำเอาเอกสารที่ผู้เสียหายยื่นร้องเรียนกับทางพรรคก้าวไกลพร้อมกับระบุแคปชั่น โดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ทุกคนคะนี่เป็นคำพูดของเพจที่ว่านี้นะครับ ทุกคนคะเอกสารแผ่นนี้คือส่วนหนึ่งที่น้องปอปลา นามสมมุติซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย ไปยื่นกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื้อหาบางส่วนในเอกสารเขาบรรยายไว้อย่างนี้นะครับสส ชอบชวนคุยเรื่องการช่วยตัวเองและการมีเพศสัมพันธ์สส ถามเรื่องการดูหนัง เอ วี และก็จะให้เซ็กทอยสสตีก้นโดยไม่ได้รับอนุญาตและชวนไปมีเพศสัมพันธ์สสเอารูปผู้เสียหายตัดต่อใส่บนกางเกงในผู้ชายสสชวนใส่บิกินี่และก็ชวนเซ็กโฟน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้เสียหายได้ปฏิเสธมาโดยตลอด และก็ล่าสุดครับยังเปิดแชทที่มีใจความว่าสสได้โทรข่มขู่แม่ของเหยื่อด้วยนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมจากเพจ ที่ว่านี้นะครับเพจที่ชื่อว่าวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร